รีวิว Artistry 14 คืน วันที่ 7 แล้วนะทุกคนครับ มาเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ คุณอยู่กับเน XQME ครับ ไอตัวเนี้ยนะฮะ แถวหน้าเนี้ยก็คือแถวที่ใช้ไปแล้วเนาะ เหลือวันที่ 7 คือตอนนี้นะฮะ หยิบขึ้นมาเลยนะฮะ หยิบขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็นะฮะ เตรียมครับ เตรียมครับ เปิดฝาครับทุกคนนะฮะ เปิดฝาไปเลยนะฮะ แล้วก็เตรียมใช้ได้เลย ก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับ ผมได้ใช้ตัว Softening Toner เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยมาใช้ตัวนี้ต่อนั่นเองนะฮะ มานะครับ ช่วงแรกๆมันอาจจะกดไม่ค่อยลงนะทุกคนครับ นี่มาเห็นไหม เยิ้มหนักเลยนะฮะทุกคนครับ รู้สึกว่าเวลากดแล้วมันสะใจมากเลยนะ เพราะมันแบบออกมาแบบเยอะมากอะ่ะ ใครได้ดูนะตั้งแต่คลิปต้นๆบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเริ่มมีคนทักบอกว่าเฮ้ยหน้าขาวขึ้นนะหน้าสว่างขึ้นนะอย่างเงี้ยครับไม่ใช่กลุ่มเดียวกันที่ทักนะ เป็นเพื่อนต่างกลุ่มที่ทักเข้ามานะฮะฟึบกดครั้งที่3เนาะ กดครั้งที่3นะครับ เวลาทาเนี่ยเห็นไหมพอทาเป็นปุ๊บเนี่ยก็จะไวหน่อยเนาะนะครับ ใครเพิ่งใช้นะฮะหรือว่าใครที่กำลังเตรียมดูข้อมูลอยู่เผื่อแบบจะเลือกใช้ก็ลองดูได้เนาะจากตัวอย่างที่ผมใช้มานะฮะอันเนี้ยคือเพิ่งโกนหนวดมาเลยนะ หนวดขึ้นไวมากนะฮะหนึ่งหลอดนี่คือใช้ให้หมดเลยนะทุกคนนะฮะไม่ต้องกักนะ ก็คุณก็ ใครที่มาดูย้อนหลังเนาะนะครับยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมว่า มาดูนะติดตามอยู่นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เนาะอยากจะบอกว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยพอลดน้ำหนักได้ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำ challenge มันได้นี่หว่าได้ผลนี่หว่าก็เลยลองทำ challenge อย่างอื่นไปก็คือนี่แหละฮะ challenge ดูแลผิวนั่นเองนะครับ กดแบบลากยาวอย่างเนี้ย ทุกคนแบบ ฟินมากอะ เอาจริงๆนะเรากดแต่ละครั้งเนี่ยหน้ามันก็จะฉ่ำๆหน่อยนะทุกคนครับจะฉ่ำๆหน่อยนะ ทาหน้าอย่างเดียวทาหน้าอย่าลืมทาคอบ้างนะทุกคนเนี่ยรู้สึกฟินกับการทาจุดเดิมๆอ่ะเพราะมันรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปไวมากแล้วก็มันอัดเข้าไปแบบเต็มที่อ่ะนะ แล้วก็เวลาเราทาเนี่ยมันจะเหมือนแบบนึบๆนะนึบๆนะนึบๆแล้วก็แอบเหนียวๆเบาๆเนาะแต่ไม่ได้เหนียวมากเลยมันแบบเดี๋ยวหน้าจะขาวอย่างเดียวแล้วคอลอยไม่ได้นะหน้าลอยคอมืดอย่างนี้ไม่ได้นะ เนี่ยนะฮะเอาให้ถึงคอเลยนะ ปึ๊บ เป็นคนที่ไม่เคยทา skincare แต่พอมาเจอเนี่ย รู้สึกมีอะไรเล่นเยอะมากเลยทุกคนเป็นคนที่ไม่เคยศัลยกรรมหน้านะไม่เคยทำหัตถกรรมนะไม่เคยใช้ครีมไม่เคยนู่นไม่เคยใช้กันแดดไม่เคยใช้นู่นนี่นั่นไม่เคยแต่งหน้านี่แหละเพิ่งมาเจอตัวนี้แหละนะครับ ก็ลองดูเนาะลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำดูบ้างเนาะ เผื่อจะได้อะไรใหม่ๆบ้างมาครับทุกคนครับมีความ glow อ่ะมีความ glow มีความฉ่ำนะทุกคนนะเนี่ยชอบนะชอบมากๆเลยดูนะ ฟืบโอ้โห เพื่อนๆบอกว่าเน่ทำไมเวลาทาครีม <laughs> ลงมือหนักจังเลยนะก็ผู้ชายทาเนาะ ผู้ชายก็เพิ่งเริ่มทำก็เหมือนมือหนักใช่ไหมทุกคน หนักไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับทุกคนผมมือหนักไหมระหว่างที่คนดูอยู่เนี่ยก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคนประมาณ5 ทุ่มกว่าละของ day ที่7เนาะนะครับอันนี้เราเพิ่งมาถึงครึ่งทางเนี่ยทุกคน ก็เริ่มมีคนทักแล้วอ่ะดูทุกคน ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมันก็จะฟูไปเนาะนะผิวหน้าผิวเนอร์เนาะนะครับเนี่ยหมดแล้วทุกคน ใครติดตามกันอยู่เนาะนะครับตั้งแต่คลิป 1 2 3 4 ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะนะครับอาจจะได้เผื่อมี feedback อะไรบ้างเนาะเผื่อปรับคอนเทนต์บ้างเผื่ออะไรอยากจะดูมุมอื่นบ้างอะไรก็ว่ากันมาได้นะทุกคนครับเดี๋ยวจัดให้นะ ก็สำหรับหลอดที่ 7 นะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเก็บไว้นะครับทุกคนครับเก็บไว้ปุ๊บ แล้วก็เก็บเข้าไปใส่ที่เดิมครับทุกคนครับเก็บเข้าไปใส่ที่เดิมนะฮะปึ้ง แล้วก็คว่ำหัวไว้นะฮะปึ้งคว่ำหลอดไว้นะตึงอยู่นี่ฮะ ปึ๊บ ทุกคน ดูดิ แถบนี้หมดแล้วตึ๊ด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 นะแถบนี้รอวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับโอเคนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำอยากจะคุยกันก็ทักทายกันเข้ามาได้นะฮะทุกคนครับ ยินดีที่รู้จักทุกคนนะที่เข้ามาติดตามกันถึงวันนี้เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ beginner เรื่องของ skincare นั่นเองนะครับใน XQME ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ